หมาแมวเนี่ย ถ้าเป็นเรานะคุณผู้ชมนะคงจะมีเรื่องกันอีกเยอะฮะเป็นเรื่องของการทะเลาะเกี่ยวกับแมวเกี่ยวกับหมาอีกแล้วแต่คราวนี้เป็นแมวนะฮะ
ครับ
เจ้าของเป็นผู้หญิงถูกอีกฝั่งหนึ่งเป็นผู้ชายประเคนใส่แม่ไม้มวยไทยมาครบเลยฮะ นี่แหละครับคุณผู้ชมมาครบฮะจัดเต็มเลยแม่ไม้มวยไทยทั้งเตะทั้งต่อยทั้งเข่าซัดเข้าไปแบบนี้นะครับภาพที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยเป็นวงจรปิดผู้ชายบุกเข้าไปชกต่อยผู้หญิงเสื้อสีส้มนะครับฝ่ายชายประเคนใส่ให้หมดเลยนะครับนี่ฮะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าเธอบอกโอ้โหบอบช้ำไปหมดทั้งตัวเลยเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงจริงๆคลิปนี้มันเกิดตั้งแต่21มิถุนายนที่ผ่านมาแล้วนะครับแต่ว่าผู้หญิงชื่อว่าคุณชวีเนี่ยเพิ่งจะเอาไปโพสต์ทีมข่าวก็เลยไปคุยกับเธออยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่หาดใหญ่สงขลานะครับเธอเล่าให้ฟังบอกสาเหตุที่เธอถูกทั้งแข้งทั้งเท้ามันมาจากเรื่องของแมวที่เธอเลี้ยงเอาไว้ครับชื่อว่าเจ้าประนินก่อนเกิดเหตุเนี่ยนำแมวไปผูกไว้หน้าบ้าน นี่ฮะอยู่ๆแมวมันตกใจแล้วก็โจรใส่
ปานินตกใจ
เจ้าปานินเนี่ยมันตกใจแล้วก็โจรใส่เธอก็เลยพูดไปว่าใครทำอะไรบอกแม่เดี๋ยวจะตบให้คว่ำ
ครับ โอ้แม่เอาเรื่องอยู่นะ
นะแม่ก็พูดแต่แม่พูดกับแมวนะ
แม่กับแมว
แม่พูดกับแมวใครทำอะไรปานินลูกบอกแม่เดี๋ยวแม่จะตบให้คว่ำจากนั้นก็ออกไปทำงานปกติต่อมาสามีโทรมาบอกว่าเพื่อนบ้านที่เป็นผู้หญิงอยู่ห่างไป2ล็อกมาบอกว่า ไม่ได้เป็นคนทำร้ายแมวนะ
อ่า
เธอก็เลยรีบกลับมาที่บ้านทันทีเพื่อจะมาถามทีนี้ เธอถามว่ายังไงรู้ไหม
แต่ว่า
ถ้าไม่ทำแล้วร้อนตัวทำไม
จริงๆมันก็เป็นเรื่องเล็กมากนะ
นั่นน่ะสิฮะก็เลยเกิดเหตุตะโกนด่ากันพอตะโกนด่ากันสุดท้ายแล้วเนี่ยนะฮะเธอบอกเธอหัวร้อนเธอก็เลยไปขย่มราวผ้าตกเพื่อนบ้านก็เลยโทรไปหาสามีพอสามีมาก็เลยเกิดคลิปดังกล่าวขึ้นซึ่งตอนนี้ทั้งสองบ้านคุยกันไม่รู้เรื่องแล้วฮะเคลียร์กันไม่ลงตัวมองหน้ากันไม่ติดแล้วทำไมเหตุเกิดตั้งนานแล้วเอาคลิปเพิ่งมาโพสต์เธอบอกว่าก็เพื่อนบ้าน เอาญาติมาอยู่แล้วทีนี้ก็มองหน้ากันพอมองหน้ากันเสร็จสับปั๊บเธอกลัวไม่ปลอดภัยก็เลยเอาคลิปมาโพสต์ไว้อีกครั้งหนึ่งครับ
วันดี
สนุกฟรีดีทุกวัน
สนุกฟรี ดีทุกวัน
oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้